ดราม่าแล้ว สามนิ้ววิจารณ์ขรม ผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองแห่หนีคดีซุกฝรั่งเศสแคนาดาทำเรี่ยราดดราม่าแล้ว สามนิ้ววิจารณ์ขรม ผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองแห่หนีคดีซุกฝรั่งเศสแคนาดาทำเรี่ยราด จากกรณีในช่วงเดือนตุลาคมนี้ได้มีผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองหลายคนทยอยหลบหนีออกนอกประเทศหลังจากได้รับการประกันตัวจากศาลได้แก่นางสาวเบญจมาภรณ์นิวาสหรือพลอยและนางสาวสุพิชชาชัยลอมหรือเมนูนักเคลื่อนไหวในนามกลุ่มทะลุวังเดินทางไปที่ประเทศแคนาดาและนางสาวกัลยามนสุนันรัตน์หรือมิ้นหรือเจ๊เขียวกลุ่มหน้าศิลปฏิวัติได้เดินทางไปประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดนายชานันยอดหงหรือปกป้องผู้รับผิดชอบนโยบายด้านอัตลักษณ์และความหลากหลายทางเพศพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ว่าลี้ภัยไม่มีใครว่าแต่อย่าขี้เรี่ยราดแล้วหนีไป นายเวหาแสนชนชนะศึกเจ้าของทวิตเตอร์เวหาสกายบายเรนและผู้ต้องหาคดีความผิดอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโพสต์ข้อความว่าตกใจกับคอนเทนต์ลี้ภัยของเมนูมากถึงว่าช่วงนี้สืบตามกูหนักมากหนักแบบซุ่มจับตาทุกฝีก้าวไม่ต้องตามกูขนาดนั้นกูไม่หนีไม่ลี้ภัยกูจะอยู่สู้คดีกูรอซักค้านพยานฝ่ายโจทก์อยู่กูจะซักให้ขาวเลยติดคุกก็คุ้มสบายๆถ้าได้แหกเรื่องของมันกูจะเดินเข้าคุกแบบร่าเริง เฟซบุ๊ก ราชมีม เดอะราชมีมเพจล้อการเมืองแนวร่วมกลุ่มม็อบราษฎรโพสต์ภาพการ์ตูนพร้อมแสดงความคิดเห็นต่อการหลบหนีการต่อสู้คดีหนึ่งหนึ่งสองในเมืองไทยว่าเธอเป็นนักปฏิวัติเธอเป็นนักวางแผนลี้ภัยเธอลี้ภัยสำเร็จเธอทำวีล็อกการเดินทาง สิ่งที่หนูจะพิสูจน์ให้เห็นคือว่าหนูเปลี่ยนประเทศได้พลังของทุกคนสามารถล้างจานได้แค่คุณมีจานแค่คุณลุกขึ้นมาล้างจานค่ะ ด้านทวิตเตอร์เจ๊จุกคลองสาม แอทเจ๊จุกคลองสาม โพสต์ข้อความระบุว่าเรื่องคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองแล้วหนีไปฝรั่งเศสแทนที่เพื่อนจะยินดีชื่นชมด้วยแต่กลับถูกด่าประจานยกใหญ่ พอไปดูเฟซของอีเขียวแล้วเจ๊ไม่แปลกใจเลยก็เล่นทำบล็อกโพสต์ภาพโชว์การลี้ภัยขนาดนั้นเธอไม่คิดถึงหัวอกหัวใจคนที่โดนคดีอยู่ที่นี่หรือคนที่คิดจะหนีต่อไปบ้างเลย สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
Kick.